สวัสดีครับ JimmyBettaShop นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง ไรแดง T10 กับไรแดงมาโคนะครับ ไรแดงมาโคกับ T10 แตกต่างกันไหมนะครับ ในความเป็นจริงผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันนะครับ ไรแดง T10 น่าจะพัฒนามาจากมาโคนะครับ ถ้าอยากรู้ต้นสายก็ท่านก็ลอง search ค้นหาดูนะครับไรแดง T10 มาจากไหนนะครับ นั่นก็ ไปค้นดูนะครับว่า ท่านไหนเป็นผู้พัฒนานะครับ เพราะ ถือว่าพัฒนาได้ดีมากนะครับ จนออกมาเป็น T10 นะครับ เรียกว่า T10 แล้วกันนะครับ จะไม่เรียกว่าสายพันธุ์แล้วกันนะครับ จะเปลี่ยนเป็น T10 เฉยๆนะครับผม ก็ขอ คิดว่าน่าจะเป็น T10 ก็ T10 ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็มีประเด็นนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า มี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าน่าจะเป็น คนขายแล้วกัน ผมรู้ว่าเป็นคนขาย ผมรู้อยู่ว่า เขาซื้อไปทำอะไรนะครับ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ว่าเขาจะซื้อไปทำอะไรนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็เป็น เจ้าใหญ่นะครับ ขายไข่ไรแดงนางฟ้าอยู่ ผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อของเราไปทำไมไข่ไรแดง T10 นะครับ เหมือนเขาสงสัย ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า ไข่ไรแดง T10 ผมเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ไหนกันแน่ ผมก็เลยยังไงก็อยากรู้เหมือนกัน อยากหาย สงสัยเหมือนกันว่าไข่ไรแดง T10 ผมเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนกันแน่ ผมก็เลย ขายไปนะครับ สักพักหนึ่งก็เห็นละมีกระทู้ขึ้นมาว่า ได้ไข่ T10 มา แล้ว ก็บอกเลยว่า มาโค ล้วนๆประมาณเนี้ยอันนี้ก็โอเคผมรู้เลยว่า มันจะต้องเป็นประเด็นแน่นอนก็คือ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมก็เข้าใจว่าผมก็หายสงสัยเลยว่าอ๋อของผมก็เป็นมาโคนะครับ เราจะได้รู้ว่า ตอบลูกค้าได้ว่ามาโค แต่ ต้องมีแต่นะครับ แต่ อาจจะถูกพัฒนา เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะดีกว่ามาโค ก็ได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันพัฒนาแล้ว มันไม่ต่างจากอะไรก็ได้ครับ ที่เราสามารถพัฒนาขึ้นมาและให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ นั่นก็คือ ต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป๊ะๆนะครับ บางทีก็สัตว์พวกนี้มันก็สามารถพัฒนาได้ มันเหมือนวิวัฒนาการตัวเองได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เป็นประเด็นผมก็ คิดว่าผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นว่าไข่ไรแดง นะครับ แล้วก็สายพันธุ์พัฒนา T10 มาโค โอเค ผมจะตั้งชื่อนี้เลยนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าสายพันธุ์ T10 แล้วนะฮะ ก็จะต้องเข้าใจตามนี้ด้วยก็ผมจะเปลี่ยนเป็นไข่ไรแดง สายพันธุ์พัฒนา T10 มาโค โอเคผมจะตั้งแบบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าผมก็หายสงสัยแล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นมาโคแน่นอนเพราะว่า ไข่ไรแดงมาโคเนี่ย มันก็คล้ายๆกันกับไข่ไรแดง T10 นะครับแต่จริงๆทำไมผมถึงให้มันเป็นไข่ไรแดง T10 เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เคยซื้อนะครับไข่ไรแดงมาโคมาเพาะมาทำช่วงหน้าฝนมันสะดุดมันก็เลยไม่ได้ทำต่อเลยว่าเป็นมาโคหลังจากนั้นผมก็ไปซื้อไข่ไรแดง T10 จากลูกศิษย์ ของ ท่านผู้พัฒนาแล้วกันนะฮะโอเค ผมเรียกว่าลูกศิษย์แล้วกัน ผมก็ซื้อมาหลังจากนั้นผมแค่ใช้ซองเดียวนะครับ หลังจากนั้นผมก็คิดว่ามันดีแล้วผมก็สามารถเก็บไข่ได้แล้วก็ ต่อยอดไรแดง T10 ไปเรื่อยๆได้ ไข่ของผมเนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นตัวไรแดงของผมก็ มีใช้ตลอดนะครับไม่เคยขาดเพราะว่าน้ำเขียวผมก็ทำได้เรื่อยๆ ผม ก็เลยเรียกว่าไข่ไรแดง T10 มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ก็ตาม ต้นตำรับเขาแล้วครับเขาเรียก ไรแดง T10 ไข่ไรแดง T10 ผมก็ต้อง ลงในหน้านั้นหน้านี้ว่าการขายก็เป็นไข่ไรแดง T10 นะครับผมจะไม่ บอกว่าไข่ไรแดงมาโคเพราะว่า ผมเคยใช้มาโคแล้วมันไม่ได้ผมสำหรับ พื้นที่ผมนะถ้าพูดถึงผมเลยว่าเป็นไข่ไรแดง T10 นะครับตั้งแต่นั้นมา ส่วนใครจะไป ทดสอบทดลองวิจัยอันนี้โอเคผมเข้าใจได้ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ รู้ว่าต้นตอของเราก็คือสายพันธุ์มาโคนะครับ ท่านจะเรียกว่ามาโคก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดหรอกนะครับยังไงก็ ต้นสายของเขาก็คือสายพันธุ์มาโคโคป้านั่นแหละครับ ไม่ว่าท่านจะเรียกไรแดงสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นั้นว่ายังไงนะครับแต่ต้นกำเนิดของเขาก็คือมาโคโคป้านะครับเพราะว่ามันเป็นไรแดงที่กินน้ำเขียวแล้วเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งมาโคโคป้าเนี่ยผมก็คิดว่าถูกพัฒนาให้มันเป็น มาโคโคป้า T10 แล้วกันนะครับจะง่ายๆนะครับสายพันธุ์ที่เขาพัฒนาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ผมนะครับขายเฉพาะ T10 เจ้าอื่นก็มีนะครับถ้าพูดถึงนะ ก็คงเจ้าอื่นขายตั้งนานทำไมไม่เป็นประเด็นนะผมว่า เพิ่งมีผมนี่แหละโอเคคนแรก ก็ดีเหมือนกันนะจะได้พิสูจน์ไปเลยว่าอ๋อโอเคต้นสายก็คือมาโคโคป้านะครับผมจะได้หายสงสัยสักทีนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ดีจริงไม่ดีจริงก็ลองเปิดใจนะครับซื้อไข่จากเราได้นะครับไข่ไรแดงสายพัฒนา นะครับ T10 มาโคนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ